เดี๋ยวนี้เปิ้นอู้ต๋ามซื่อเนาะ บ่าเดี่ยวนี้
บอกไปเลย
คุณเป๋นคนดังแล้ว คุณใค่ได้อะหยังพ่อง คุณอยากได้อะหยังพ่อง บ่าเดี่ยวเนี่ย คุณก็สามารถบอกผม ผมก็สามารถซื้อหื้อคุณได้เนาะ บ่าเดี่ยวนี้คุณในใจ๋คุณบอกว่าคุณอยากได้ทีวี
ครับ
เออ ทีวี ผมก็จะหาเงินหาทอง เก็บเงินเก็บทอง ซื้อหื้อคุณก่อน
ครับ
แต่ส่วนใดส่วนนึ่งผมก็อยากหื้อคุณฮับงาน ฮับงานเอนเตอร์เทน ฮับงานรีวิวเนี่ย มันจะจ้วยกั๋นไป เฮาสองคนก็จะได้ใหญ่เวยๆ ได้โตเวยๆ จะได้ทำหลังคา จะได้เทปื๊น จะได้ทำห้องหื้อคุณ แม่นก่อ คุณก็จะได้สบาย ถูกก่อครับ
ครับ
อ้าว มันก็ต้องจ้วยกั๋น บ่ใจ้ว่าคุณบ่จ้วยเลย งานเงินผมเสนอไป คุณบ่ฮับงานเลย มันบ่ถูกอย่างเปิ้นนะ คุณต้องฮับงาน เข้าใจ๋ก่อครับ ฮะ คุณก็ใส่อู้มาแหละ แล้วผมอู้เนี่ย อู้คนเดียวเนี่ย มันไปใจ้
ก็ฮู้แล้วลอ
อ้าว
อู้มา
อ้าว ก็ถูกก่อ
ถูก
เวลาผมเสนองานเสนออย่างเนี้ย คุณก็ต้องฮับตวยครับผม บ่ใจ้ว่าเปิ้นเสนองานมาอะ อาหารอันนี้ คุณบ่เอาสักอย่าง ปฏิเสธหมดอะ แล้วเฮาจะเอาเงินตี้ไหนมาแป๋งหลังคา ก้ากำไฮเสื้อก็ตั๋วกี่บาท ก้ากำไฮเสื้อเฮาได้ตั๋วกี่บาท เข้าใจ๋ก่อ พยายามอู้ พยายามผ่อผมนี่
เข้าใจ๋ เข้าใจ๋
เออ ก็แน่กะ อ้าว ก็เข้าใจ๋แล้วคุณจะทำก็ปฏิบัติต๋ามก็ อ้าว
ถ้ามันงานง่ายก็โอเค
คุณก็ยังเลือกงานอยู่อะ เปิ้นถึงบอกไม่เลือกงานไม่ยากจนอะ เปิ้นถึงสอนนะหั่นล่ะ แล้วคุณจะเลือกงานอยู่กา
มา งานอะหยัง หาหมดละ
ก็เดี๋ยวก่อนกะ เออ ก็ถูกก็ว่าเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะเสนองาน อ๋อ จะเสนองานไปอย่างตะวาเปิ้นมา อ๋อ ตะวาเนี่ยเปิ้นมา ไอ้น้องแซม ไอ้จากเมืองไทยลีสซิ่งเนาะ ไอ้ อัน เอาหยังจัดไฟแนนซ์พ่องครับ ผมมาเสนอครับ เนี่ย เขาบอกว่าเฮาบ่มีหยังสักอย่างอะ จัดไฟนงไฟแนนซ์บ่าเดี่ยวเนี่ย รถเฮาก็บ่มี สองคนมันก็มีรถเครื่องคันเดียว
แม่น
รถยนต์ผมก็โดนยึดไปแล้ว
แม่น
เออ เฮาบ่มีหยังจัด เอ้า เนี่ย
แล้วเฮาเอาหยังไปหื้อเปิ้น
ก็บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นจะบอกว่าเปิ้นชอบเฮา เปิ้นเป๋นเอฟซีเฮา อ้ายเสมลุงชัยนี่นะ เปิ้นเป๋นเอฟซีเฮาเนอะ แล้วทีนี้เปิ้นบอกว่า อัน เอาอี้ ผมขอ ว่าเอาอี้ ผมขออัน เอาเขี้ยวลุงชัยได้ก่ออะ เออ เปิ้นยกหื้อกรณีพิเศษ เปิ้นยกกรณีพิเศษเลยว่าเอาเขี้ยวก็ได้ เอาเขี้ยวลุงชัยซี่บนน่ะ เปิ้นเปิดเครดิตหื้อ 200,000 บาท แล้วเฮาสามารถเอาไปทำทุนได้ 200,000 หั้นนะ
มาเลย มาถอนเอาคนเดียว
เออ เปิ้นหื้อเฮาจัดไฟแนนซ์หื้อเฮาเนี่ย เปิ้นจะจัดหื้อเฮาเนี่ย 200,000 มีมูลค่า 200,000 แล้วคุณจะเอาก่อ ถ้าเอาเนี่ย ผมสามารถเอาเงิน 200,000 น่ะ มาหมุน มาทำ มาจุนเจือเฮาสองคนได้เลย
ได้ มาถอนคนเดียว
เฮาเอาไปจัดบ่ 200,000 เฮาบ่ต้องขาย เฮาผ่อนป๊นผ่อนหมด เฮาก็ปิ๊กมาใส่ตี้เก่ากะ เขี้ยวคุณน่ะ เนี่ย ขอผ่อกั๋นมา ขอผ่อเขี้ยว เขี้ยวตังบนอะ มันมีอยู่สองช้อยหื้อเลือก บ่าเดี่ยวนี้นะ เฮาจะเอาเข้าจัดไฟแนนซ์กับอ้ายแซมกะ อ้ายแซม ตี้เปิ้นทำเมืองไทยลีสซิ่งเนี่ยนะ เฮาจะเอาเข้าไปจัดกะ แล้วก็มีเปิ้นทำงานไอ้เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเนอะ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนี่ก็ คือบ่าเดี่ยวเนี่ย ฮิปโป เปิ้นมีนะหั้นตั๋วสองตั๋วเนี่ยมันบ่ปอ ฮิปโปนะ คือมันบ่ปอ แล้วทีนี้บ่าเดี่ยวนี้นักท่องเที่ยวอย่างเนี่ย ถ้าหมดโควิดเนี่ย นักท่องเที่ยวเนี่ย มันถึงจะเข้าไปนัก เปิ้นไปผ่อฮิปโป ต้องก๋านผ่อฮิปโป แล้วทีนี้ฮิปโปมันมีแค่ตั๋วปู๊อะ ตั๋วปู๊กู้ เนี่ย
ยัง ได้คิงแฮไปเป๋น ปลอมเป๋นฮิปโปอะ แล้วมันบ่คบฮากะ
มาฟังผมก่อนกะ ลุงก็ฟังผม ไปเลือกงาน เปิ้นถึงว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน
โอ้
อ่ะ
ฮาต๋ายฮับผิดชอบฮาอ่ะ
เออ ก็ยังบ่ใจ้ ลุงชัย บ่าเดี่ยวเนี่ย ใผๆ ก็ตึงว่า แม้แต่ผมก็ตึงว่า ลุงชัยเนี่ย ลองอ้าปากผ่อ อ้า อ้ากว้างๆ อ้า เงยหน้าขึ้นหน่อย อย่า ลุงชัย เฮาอู้ซื่อๆ เต๊อะ โอ้ เอาไปจะเฮาอู้ซื่อๆ นะ เปิ้นเสนอมา เฮาไปปลอมเป๋นลูกฮิปโป อยู่ตวยฮิปโปฮะ
แต่คิงยังบ่ไปเนี่ย
อ้าว
ไอ้ควาย
เออ เนี่ย เปิ้นถึงว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน เปิ้นว่าอี้
เออ
บ่ใจ้แล้วเฮาจะเอาเงินตี้ไหนมาแป๋งหลังคงหลังคา แล้ว
โอ้ เฮาจะอยู่ บ่ต้องแป๋ง ฮานอนอย่างอั้นก็ปอแล้ว
เออ
ฮาบ่ใจ้เรื่องมาก
เออ ก็บ่ใจ้ เฮาก็แป๋ง
เออ
ก็
ปอ ปอ
ไปผมจะไปอยู่ตังบนเชียร์ลุงก็ได้เหรอ
เออ
แค่อ้าปาก
เออ
ป่อยจุละอ่อนเขาอะ
เออ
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 เออ บ่ใจ้จุละอ่อน เวลาเปิดเทอมหมดโควิดเนี่ย
คิงบ่เกยได้ยินกะ
อะหยัง
คนตกลงไปอะ ฮิปโปกิ๋น
ก็อันนี้เฮาป๋อมมาแล้ว
ป๋อมแฮ่ได้เลย
เฮาป๋อมเป๋นลูกมัน มันมาเยียะเฮาใหญ่
เออ ก็คิงยังบ่เยียะวะ
ก็เขี้ยวผมมีอะ บ่ใจ้ ก็เขี้ยวผมมีเนี่ย
เออ
เออ
คิงยังบ่เยียะ
ขอผ่อแหมกำมา บ่ใจ้ เดี๋ยวผมจะเสนอเปิ้นไป แล้วเฮาจะได้บอกราคาเปิ้นไปปะ
เออ
ได้ขอผ่อ ขอเนี่ย ขอผ่อกำเดียว กำเดียว กำเดียว ฮะ มันเหมือนแต๊นะ เงยหน้าหน่อย เอ้ย เฮาฮ้องตะใดเปิ้นตึงหื้อตะอั้นเนอะ ลุงชัยเนอะ
ต๋ายจ้างมันเต๊อะ
อ่ะ แล้วคุณบ่เอา
บ่เอา
ฮะ แล้วคุณก็เลือกงานน่ะ แล้วมาได้เฮาจะมี
งานแต่ละอย่างของคิงนะ
เออ
แก่
เออ บอกมาได้นะ
สนับสนุน
เอา
คิงยังบ่เอา
มันเป๋นรายได้ตี้ดี
เอาถูกอะ เอาอู้บ่ได้อะ
เงินบริสุทธิ์
งานบริสุทธิ์ เงินบริสุทธิ์อะ
หาฮู้ ไอ้เอก คิงยังบ่ลองลงไปนะ ถ้ามันมางาบใส่คิงนะ
เฮาเป๋นลูกมัน มันไปเยียะเฮาใหญ่ลุงชัย
แต่งตั๋วก็จ้างเด้อ
มันแต่งตั๋วเขียนหน้าเขียนต๋าใส่หางแหมอะ เฮาใส่หางมันก็ตึงเหมือนมันแล้วนะ
ก็คิงยังบ่เยียะวะ
อ่ะ
ไปไปไป
มันอย่างเงี้ย บ่เฮ้ย หา นี่บ่เฮ้ย แล้วอี้มันได้เฮาจะมีเงินบ่ใจ้ ผมก็อู้แต๊นะกะ
โอ้
ก็งานแต่ละอย่างลุงบ่เอาสักอย่างแล้วจะหื้อผมเยียะใหญ่ลุง
เออ
สตางค์ก็บ่ใจ้มีกั๋นนะ
เออ
แล้วจะหื้อเยียะใหญ่ ลุงก็บอกมาแหละ ลุงจะใค่เยียะหยัง
พอ พอ พอ
เออ เหนื่อยเนอะ ถ้าอี้นะ แล้วผม มันจะปั้นบ่ขึ้นละ บ่าเดี่ยวดัง พอดังปุ๊บลุงชัยเนี่ย อู้ซื่อๆ จะเลือกงานน่ะ เล่นตั๋ว ลุงเล่นตั๋วเนี่ย
งานแต่ละอย่างคิงอะ
ก็ใผไปเป๋นฮิปโปได้พ่อง
เออ
ในเจียงใหม่เนี่ย
เออ แม่น
เป๋นลูกฮิปโป
ควาย
เป๋นลูกฮิปโปบ่ได้อะ เออ บ่เอาอย่า อันผมก็ตึงบ่เอา ผมบอกเปิ้นนะ
เออ
อันเฮาเอาเคสอันนั้นดีกว่า เฮาเอาเขี้ยวนะเข้าไฟแนนซ์ จบข่าวเนาะ บ่ต้องไปเป๋นลูกฮิปโปละ เอาว่าใหญ่
เออ
เอาเขี้ยวไปจัดไฟแนนซ์
เออ
เอาอย่า
เออ
โอเค จัดไป บายบายกุ๊กกุ๊ก บายบายกุ๊กกุ๊กก่อนเร็ว บายบายกุ๊กกุ๊ก บายบายกุ๊กกุ๊ก บายบายกุ๊กกุ๊ก
บายบายกุ๊กกุ๊ก ตี๋นไปตวย